สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Eternal กันดีกว่า คลิปนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการรีวิวแบบไม่มีสปอยนะครับ เพราะฉะนั้นเองหากใครเนี่ยนะครับผมกลัวจะมีสปอยก็ไม่ต้องกลัวนะคลิปนี้ไม่มีสปอยอย่างแน่นอนนะครับ เราจะมารีวิวกันหลังจากที่ผมเพิ่งไปดูกันมาเลย ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะ Eternal เนี่ยมันห่วยจริงๆ อย่างที่ทุกคนบอกหรือเปล่า กลายเป็นหนังมาเวลเรื่องแรกเลย ที่ได้มะเขือเน่าไปด้วยซ้ำนะ แต่พอผมดูมาแล้วเนี่ยกลับไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะครับ แต่ผมก็คิดเหมือนกันว่า เอ้ยทำไมคนเขาถึงคิดแบบนั้นทำไมคนถึงเป็นแบบนั้น ซึ่งผมคาดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเสียงจะแตกออกเป็นสองอย่าง ก็คือแบบที่ชอบไปเลยกับแบบที่ไม่ชอบไปเลยครับหนึ่งเลยนะครับผมหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่เหมือนหนังมาเวลเลยนะครับแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีความเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่เลยก็ว่าได้ครับ และสองนะครับผมหนังเรื่องนี้เองเนี่ยด้วยความที่ว่ามีตัวละครเยอะมากๆ ในจุดนี้เองนะครับผมอาจจะทำให้บทเนี่ยรู้สึกว่าเราเองอ่ะต้องกระจายบทไปหลายตัวมากๆ เราต้องทำความรู้จักกับตัวละครเยอะมากๆเลย ความผูกพันของตัวละครเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเยอะเหมือนเรื่องอื่นๆนะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจ แล้วต่อจากนั้นเองนะครับผมอันนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าสำคัญที่สุดของหนังเลยก็คือ เรื่องราวของคอนฟ lict ความขัดแย้งในหนังเนี่ยนะครับ หรือว่าแบบเอ้ยตัวร้ายตัวดีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะปรัชญาสูงมากๆเลย คือเรียกได้ว่าปรัชญาสูงกว่าเรื่องอื่นๆเลยอ่ะ คือเรื่องอื่นๆมันยังมีการขีดเส้นขาวกับดำถูกไหม อันนี้คือคนดี อันนี้คือคนเลว หรือในบางเรื่องเองอย่างตัวของ Thanos หรือว่าคิวมองเกอร์เองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีการนำปรัชญาเข้ามา แต่เรื่องนี้บอกเลยว่าปรัชญาเนี่ยแม่ง next level เลยนะครับผมและหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกอินกับมัน หรือไม่ได้รู้สึกชอบกับมัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะต้องเตรียมใจเอาไว้นิดหน่อยก็แล้วกันครับว่ามันเป็นหนังที่เรียกได้ว่าต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องปรัชญา น่าจะชอบเรื่องราวนี้ แล้วจากนั้นเองเนี่ยหนังเรื่องนี้เองก็จะมีการเล่าเรื่องที่ตัดไปตัดมานะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็อันนี้ก็ต้องทำใจว่ามันไม่ได้เหมือนกับหนังมาเวลทั่วไป ต่อจากนั้นเองนะครับผมจุดที่ผมรู้สึกว่าชอบมากๆเลยก็คือหนังเรื่องนี้เองอย่างที่เราบอกกันว่ามันจะได้เห็นประวัติศาสตร์โลกใบนี้เนี่ยในมุมมองของ Marvel ถูกไหมครับ ก็เรียกได้ว่าเออมันก็รู้สึกดีมากๆเลยที่เราได้เห็นแบบสิ่งที่เป็นเมืองโบราณ หรือว่าวัตถุโบราณต่างๆ ได้ถูกเอามาสร้างขึ้นมาเป็นหนังอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าแบบเออเราพอจะนึกออกนะว่าไอ้สิ่งนี้มันเป็นยังไงไอ้สิ่งนั้นมันเป็นยังไงเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไง แต่พอเราได้เห็นภาพจริงๆ แล้วดูแบบว่าตัวละครใน Marvel เนี่ยก็มีส่วนร่วมในนั้นนะเป็นอะไรที่เรารู้สึกฟินมากๆเลย เพราะผมเองก็เป็นคนที่ชอบประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะครับ โดยรวมนะครับผมจุดเด่นของหนังเรื่องนี้ก็คือเรื่องปรัชญานะครับลึกล้ำมากๆ และชวนให้พูดคุยกันได้อีกเยอะเลย ก็เรียกได้ว่าถ้าใครอยากคุยเรื่องปรัชญาจริงๆเนี่ยก็ไปดูช่อง Mystery World ก็จะมีช่วง Deep Talk ที่มาคุยเรื่องพวกนี้อยู่นะ แล้วก็นอกจากเรื่องปรัชญาเองนะครับผม conflict ระหว่างตัวละครเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งมากเพราะว่าเวลาเล่าเรื่องเนี่ยก็น้อยถูกไหมเราไม่ได้ผูกพันกับตัวละครอะไรเท่าไหร่อันนี้ก็อาจจะเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วยต้องบอกเลยว่ามันแล้วแต่คนจริงๆคนดูแล้วชอบเนี่ยผมก็คิดว่าคนที่ดูแล้วชอบอ่ะอาจจะชอบไปเลยแต่คนที่ดูแล้วไม่ชอบเนี่ยก็จะแบบไม่ชอบไปเลยอ่ะเพราะตัวของผมเองถามว่าหนังเรื่องนี้การเล่าเรื่องอะไรต่างๆทำมาได้ perfect ไหมก็คงต้องบอกตรงๆอ่ะว่ายังนะครับแต่ผมไปถูกใจกับจุดอื่นของหนังเรื่องนี้ไงไม่ว่าจะเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องการนำปรัชญาต่างๆมาให้เราชวนขบคิดซึ่งเรียกได้ว่าเป็นปรัชญาที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะลึกซึ้งมากๆแล้วก็ต้องใช้กระบวนการคิดที่แบบคิดไต่ตองกันจริงๆอ่ะถึงจะแบบ discuss กันสนุกมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยมาได้มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะแปลกใหม่มากๆแล้วก็ด้วยความที่ว่าหนังเรื่องนี้เองอ่ะแม้ว่าจะอยู่ในจักรวาลมาเวลแต่มันไม่ได้ถูกเล่าในแบบฮีโร่เลยครับคือเรียกได้ว่าไม่มีความเป็นหนังฮีโร่เลยหลายๆคนอาจจะไม่ชอบในจุดนี้ด้วยเหมือนกันแต่สำหรับผมเองที่ชอบหนังเรื่องนี้มากๆเลยเนี่ยผมก็ขอให้คะแนนเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมอยู่ที่ แปดจุดห้า คะแนนนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะสำหรับผมเนี่ยไอจุดที่หักออกไปก็อาจจะเป็นการเล่าเรื่องที่มันเยอะจนเกินไปหน่อยอ่ะบางบางจุดผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องปูมาก็ได้แล้วมันแบบใช้เปลืองอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าแต่จริงก็ไม่ได้เปลืองมากหรอกแต่ก็โดยรวมเนี่ยมันอาจจะเล่าเยอะไปหน่อยทำให้เรื่องราวมันไม่ได้แบบเชื่อมต่อกันลึกซึ้งขนาดนั้นนะมันก็ลึกซึ้งแหละแต่มันยังไม่ได้แบบเล่าทุกปมออกมาไงมันมีหลายๆปมที่เหมือนจะเก็บไว้เล่าอ่ะแล้วก็ทิ้งหายไปเลยอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่มีวี่แววว่ามันจะกลับมาด้วยอะไรประมาณนี้แต่โดยรวมคือชอบถูกใจนะครับผมเอาไปเลย แปดจุดห้า คะแนนครับสายปรัชญาเนี่ยน่าจะชอบเรื่องนี้แล้วก็นั่งขบคิดกันสนุกมากๆแน่นอนท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงหากใครไปดูมาแล้วก็ลองมาให้คะแนนในเวอร์ชันของตัวเองกันได้ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ